แจ็คเหรอแจ็คลงมาแล้วเหรอ อุ้ยตาย
โอ้ยเหี้ย
เออ อะไร
ยิงไม่เข้า
โอ้ยก็ดีแล้วไง
โอ๊ย หาย
ฟิตสองฟิตสองลงมาแล้วฟิตสอง
บอลหาย
อ้าวทำไงอ่ะบอลอยู่ข้างบน มันอยู่ตรงเนี้ย
มันออกไปแล้ว มันออกหลังแล้ว มันไม่ค้าง
เหี้ยละ
มันออกไปนู่น
มันไม่ออก
มันต้องออกดิ
มีคนถ่ายอยู่นะ
เห็นเขาสวยด้วยแล้วก็จะไปหาเขาอ่ะ
โอ้
เห็นเขาสวยแล้วก็จะไปหาเขา รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
แสดงหน่อยแล้วแสดง
รู้จักเปล่ารู้จักสาวสวยเปล่า
โอ้เจ็บ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ใครจะดูเนาะ
ไม่มี
ใครจะมาดูเนาะเจ็บขาหน่อย
ไม่ใช่ละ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 แจ็ค มั่วละ แจ็คเข้าใจอะไรผิดเปล่า
แจ็ค เพชรเห็นแจ็ควะเนี่ยแจ็คเตะหน่อยเห็นไหม แจ็คสู้ๆ แจ็คสู้ๆ
แจ็คมาแล้วนะ มาเล่นกันเดี๋ยวแม่ไม่เล่น โอ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรอบอลนี่ก็
เข้าเลยเขาอุตส่าห์บังให้
โอ้ยโคตรสวยอะ
ไปเอาเรดาร์
เฮ้ยบอย
เปลี่ยนเรดาร์ดิ
แม่งทำสวยอ่ะลูกเนี้ย
ยิงสวยนะแต่มันเอียงนิดนึง
ดูเพชรดูเพชร
นู่นไปนั่งโซฟานู่นนู่นนู่น นู่นไปนั่งโซฟานู่น
ไม่รู้อันนี้จริงๆ เสียวเสียววะ
น่าจะดูบอลตัวเองกันอะไรกับแม่
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้เฮียแทน
ฟาวทำประตูล้ม
มึงต้องทุ่มเทขนาดนั้นเลยเหรอ
แชมป์
ฟาวทำประตูล้ม
ไหนบอกจะล้มบอลไง พี่โก้บอกให้ล้มบอลไม่ใช่เหรอ ล้มจริงๆไง
3 เท่า
3 เท่าเหรอ
เอา
นึกว่า4-3แล้ว
มาเล่นกัน
เล่นอะไรอะเพชรก็เล่นคนเดียวไง
ดูเขาโชว์สาว
โอ้ย เฮ้ยยิงไปเยอะๆนะโบรับไม่ได้หรอก
3 ลูกเลยเสียประตูงั้นเลย
ยิงเข้าไปเยอะๆนะโบรับไม่ได้หรอก
โอ้ย โอ้ย มองออก
นึกว่าจะเด้งเข้าประตู
อย่า ยิง โอ้โห ประตูก็สวยอ่ะ
เยี่ยมยิงอย่างนี้เลยเต๋า สุดยอดมาก เวลาซ้อมนี่เก่งจัง นั่นไงนั่นไง
ถ้าเข้าดิเย่เลยเขาไม่เข้า
เวลาซ้อมนี่เห็นยิงเข้าจังเลย หลังแล้ว
โอ้ย
มันไง
โอ้ประตูประตูประตูกลับมากลับมา กลับมา
เชียร์ว่ะ จะวิ่งไปยิงเอง ลืมเท้าซะแล้ว
นึกว่ากองหน้าเหรอ
ลืมไงลืม
โอ้ย
เออบอล
เฮ้ย ฟรีคิกเหรอ
อยู่หรือไงไอ้รุ่นขอยืนอ่ะ
เออ เต๋าเป็นนั่นแหละกำแพงแหละดีแล้ว
เต๋ามันเหมาะกับการทำแผนของเรา
เต็ม เฮ็ดเขายิงนี่ลูกโทษนี่เร็วๆ
ความจำพรุ่งนี้หมด
วนบัตรยิงว่ะ นั่นไง
สองรอบ ต้องย้ายประตู
บอกแล้วอย่าเอากันก่อนมาแข่งบอล
อุ้ย
อุ้ย
มันเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันเท่าไหร่แล้วลูก
เมื่อกี้ตัวเองก็ยังตอบก๊อฟอยู่เลย พี่จอน
สวยสวย
ยิงเลยยิงเลย
โอ้ย
แค่ยิงให้เข้าอะนะโบรับไม่ได้หรอก
เอาไอ้เปียกมีมึงอยู่เลยเหรอ
อ้าว มี
โอ้ยแล้ว
ได้
ใกล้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  เฮ้ย
อย่าเดี๋ยวเพชรอยากยิง
เฮ้ยอย่าดีกว่า
เพชรอยากยิง
อย่าคิด
เพชรดูตัวอะไรเพชรดูตัวอะไร
ไม่ฟังใครละ มีโลกส่วนตัว
เฮ้ยอย่าเถียงดิ
เอาอีกแล้วเหรอ อะไรวะ จะเข้า
อย่าเถียงกรรมการอย่าเถียงกรรมการ เตะ
บอยอ่ะบอยอ่ะบอยอ่ะ
โกโกโกกลับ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 
ประตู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 
กลับไปก่อน
ตัวอยากเล่นนะจ๊ะ
เปลี่ยนพี่ออกมาเล่นมา
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เป็นกองหน้าเขาเป็นกองหน้า
สุดยอดเลย
ออกมาแล้วไม่เข้าเลยอะ อยากจะเลี้ยง จะเลี้ยงออกมาหน่อย
งงเลย ไปบอลลุงบอลลุงอยู่ข้างหน้า
เอา
เปียกบังนะโบไว้
เออยืนบังนะโบไว้แหละ
ติดตานะโบ
ไม่มี
สมองไม่มีว่ะ
ฟาวฟาว แหลมบาลีไฮอะเหรอที่เดิมอะ เปียกอีก50 บาท
ไป
ดีเปียก
เออ
แชนโกรธอะไรมันหรือเปล่าวะ
บุกอย่างเดียวเลยเว้ย เตาวิ่งหน่อย
เปียกไปเปียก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  เดี๋ยวนะโบฟาดไปหน้า
ตกลงให้เปียกไปบังนะโบอย่างเดียวก็พอ
เปียกถ้ายิงเข้าไม่เคพัดให้นะ
อย่าอย่าอย่าจะเฝ้าบอย ไป
ไปเปียกไป
เปียกเปียก
เปียกอะ เปียก นั่นแหละ
นั่นแหละมัน
ไม่เอาเตะมุม ไม่รู้สูตรมัน เปียกออก
จากที่อะไร
วิ่งไปทำไมน่ะ เท่าไหร่